ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าแมวเลยนะครับผม ก็ผมกับผามาเล่นเกมอันแม่ยิงคนป่อนะครับกับใบกล้วยเขียวๆที่เราคุ้นเคยเอาเดี๋ยวพาไปหอมหอมหอมเลยละกันนะครับป้า <laughs> โอเคนะครับก็พกทุนมาที่100,000นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะก็ผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่ายไบโอวิน16แพทย์นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่อยู่นะครับมา เดี๋ยวพังงัดพี่น้องเลย เอาที่ bet เท่าไหร่ดีนะครับวันนี้ ที่ bet 1,600แล้วกันเนาะ เอา bet 1,400แล้วกันเนาะพี่น้อง bet 1,400แล้วกันนะครับมา พันหลอดไปทำเมียมา ล่าแม่ยิงคนป่าครับผม เอา bet 1,400แล้วครับผมนะ bet หากินครับพี่น้องเอ้ยต้องเรียน bet หากิน เน้นแตกนะครับช่วงนี้ผมบอกเลย ได้กำไรนิดได้กำไรน้อยก็เปิดนี้อาลาดอย่างเดียวเนี่ยแดงหนึ่งแดงหนึ่ง ก็คลิปล่าสุดนะครับผมไปแตกเกมไอ้ลงตีเหล็กมานะครับ800,000กว่าพี่น้องโคตรโหดอ่ะ เกมบ่เป็นตาแตกแตกเสยอ่ะ เอาแม่ยิงคนป่าก็อย่าน้อยหน้าละกันนะครับ <laughs> อีเหลียอย่าไปหาน้อยหน้าเขาได้แม่ยิงคนป่าเนี่ย ซาอยู่กับเฮามาด่วนอย่าทรยศ อยู่น้ำกันดีๆอย่าทะเลาะกัน <laughs> บู จะกะยัง เอาหน้าฟ้าสวยงามครับผมช่วงไหนลงคลิปต่อเนื่องก็ต่อเนื่องอีหลีนะครับผมนะถ้าผู้ชมเบิ้งน้ำแหบแทบบ่ทันนะครับ เดือกเดือกเดินเดินนะครับผมเศร้าปัดก็มานะครับมาเมียนทุกเวลานะครับผมนะ <laughs> เอามันนั่งสั้นละโลดอ่ะ scatter อีก2ตัว แดงหนึ่งแดงหนึ่งแดงหนึ่ง สวย ได้อีดีว่าแดงหนึ่งเนี่ย เอาเอหนึ่งซะนะ เอหนึ่งก็สวยงามเอาขออย่างได้อันนั้นเอา บัดเข้าไปนะครับผมอุ้ยแตกนอกพี่น้อง โอ้โห หน้าเขียว ถ้าหน้าเขียวลงอีกนะรู้เรื่องนะครับ โอ้ เอาบางนี่ก็ซุปเปอร์นะครับแบบหอมหอมหอมไปหนึ่งทีนะครับสวย โอ้โหถ้าหน้าเขียวช่องแรกมานะครับลั่นบ้านผมบอกเลยปัดเข้าไป เฮ้ยจะ200,000แล้วเด้พี่น้อง จังสี่กับมีพี่น้องบ่ได้เข่าโบนัสแต่ว่าแตกนอกแตกหุด แตกนอกเกือบขามแสนเนาะ ถ้าในโบนัสไม่แตกไม่ข้ามแสนนี่โอ้กากครับผม เฮ้ยบ่ต้องเข่าโบนัสก็ได้จังสี่นะครับผมนะ แตกเอาแต่ข้างนอกนี่ก็ได้พูดดิ <laughs> เวลาแตกก็ให้คุยเนี่ย เวลาบ่แตกก็หงอยกันแหละครับผม ไปแล้วบัดเดี๋ยวเริ่มดูดค่อยขึ้นละบาดที่นี่ เริ่มแล้วพี่น้องก็เริ่มปันหายแล้วครับผม เกียร์สวยไหวเกิดครับผมจังหวะนี้มาครับบังเข้าไปมีต่อมีเตียนไหมเอ่ย โอ้โหหายยาวๆเลยครับผมพอแตกบ้างใหญ่มาหายยาวๆอ่ะมาขยับเบียดแล้วกันเนาะว่าเข่าจะเทื่ออะไรก็ได้ อุ้ยหน้าเขียวนี่เนาะ มาครับผม ถึงเวลาบิด1,600ออกลงแล้วนะครับไป เบ็ด1,400บ่เขาก็ขยับบิดนะครับผมนะ อู้ได้กำไร90,000แล้วได้บางหันนี่ อ่ะตัดสินใจเล่นไปแล้วก็ต้องเล่นครับพี่น้องนะ ตัดสินใจไปแล้วครับผม ใจเด็ดเดียวใจเด็ดเดียวนะครับ คิวหนึ่งมา ใส่ อุ้ยขออย่างได้อันนั้นอีหลีว่าพี่น้องเอ้ยบักก็ไป A3 บ่ได้ละ <laughs> ขออย่างได้อย่างสี่ได้ไหมเนาะ เนี่ยเห็นบ่พี่น้องบางทีมานะครับก็เข้าโบนัสไวนะครับบางทีก็โดนเติบนะครับก็ที่เข้าให้นี่ มันแล้วแต่ช่วงเวลาครับผม slot เนี่ย ถึงช่วงเวลาเข้าไว้ก็เข้าไว้ ช่วงซ่าก็ซ่าซ่านะครับ นั่งจนดักเป็นตะคริวก็ยังบ่เข้าอยู่ มาเดี๋ยวขยับเบ็ดอีกรอบแล้วกันนะครับผมนะ โซนเงียบๆเบ็ด1,800 บาทที่นี่มา พันรอบครับผม ได้เวลาเบ็ด1,800ออกโรงแล้วนะครับ เบ็ด5,000ยังหลินมาแล้วเนาะย่านยังเดี๋ยวเบ็ด1,800ซื่อๆบู โคตรโหดอ่ะ อู้จากได้กำไร90,000ตอนนี้เหลืออยู่90,000นะครับผมนะ หายเรื่อยๆครับผม เฮ้ย เอาดีๆแม่ยิงคนป่าอย่าน้อยหน่าเกมอันลงตีเหล็กเมียลงตีเหล็กแตกโคตรอลังการเด้ อันนี้หยังนี่หยังนี่ <laughs> ไปถามได้หยังนี่คือบ่แตกคือบ่เข้าโบนัสให้ข่อยเนี่ย แตกบ่แตกขอเข้าโบนัสไว้ก่อนเดี๋ยวไปทุน100,000เนี่ยเหลืออยู่50,000แล้วนี่เมีย ซาแตกบังซุปเปอร์มาเมียบังหอมหอมหอม นี่หาโบนัสก็บ่พอบาทที่นี่เอ้ย อภินิหารหลวงปู่โดเรมอนอยู่ไสน้อบาดเนี่ยเอื้อนหาแล้วก็บักเข้าไป ไหลมา เอหนึ่ง สวยขออย่างได้อันนั้นนี่หลีวะเอาต่อมีเตียนด้วยเอ้ย โอ้วันนี้สงสัยปากจะหมานนะครับผมนะ เขาโบนัสเขาโบนัสเสร็จแล้ววันนี้ <laughs> ปากหมานปากหมานนะผม เจหนึ่งเจหนึ่ง โอ้โห10แม่นมาสกัดดาวลุ่งเลยพี่น้องเลย เอ้ยหาโบนัสบ่เจอพี่น้อง แตกบ่แตกก็ขอเข่าไว้ก่อนเดี๋ยวปะ ย่างหน่อยๆย่างขี่ไล่เอา ก็อาจบ่นี่คือกันนะครับมันเข่าโบนัสยากจังซี่นะครับมันอาจจะมีอย่างเสื้อไผ่ห้องก็เป็นไปได้นะครับผมนะ มันอาจจะเข่าโบนัสรอบเดียวแล้วแตกล้านไปเลยก็ได้นะครับ อย่างก็เกิดขึ้นได้คำว่า slot เนี่ย เจสอง <coughs> โอ้เบิ่งแล้วว่าเป็นตามุมแรงว่าพี่น้องเอ้ยน่าจะโดนนะครับคลิปนี้ โดนแท้โดนแท้นะครับ เบ็ดใดก็บ่เข้าเด้ถ้ามันบ่เข้านี่โบนัสนี่ เอสวย หวายเกิด หมวกฟ้าโอ้ยเรียกสีว่าทัน อีหลีเรียกสีว่าทันพี่น้องเลย เอาไหลแล้วบัดนี้ อย่างอีก โอ้จาก190,000พี่น้องเอ้ย นี่เด้เขาเรียกว่าคนจะหมดดากนะ แตกอยู่ดีๆกลับมาเบิดดากจ้อยโอ้ยวาสนาหมาหน่อย พอแล้วครับพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับผมหน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับ จงไว้ยัง600นี่ เอาโอเคนะครับก็หมดดากตามระเบียบนะครับผมนะสำหรับแม่ยิงโคนป่านะครับอ่ะผู้ใดอยากลองเบิกนะครับสำหรับค่ายไบโอวิน16เพชรนะครับผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมนะก็โดนไป100,000หน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับอ่ะไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะแยกย้ายกันครับผมบ๊ายบายขมุย เบิดดาก